สูตร สอง ตัวล่าง นะครับสามตัวมา หนึ่ง ตัวนะครับของอาจารย์เขียวนะครับ ขอกันมาก็จัดให้นะ สูตรนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า งวดที่แล้วเนี่ยมันได้หลุดไปแล้วนะครับแล้วงวดนี้ผมผมก็อย่างเคยอะฮะที่เคยบอกทุกคนไว้ว่าหวยทุกสูตรนะมันมีสามารถมีหลุดได้แล้วก็มีเข้าได้นะครับไม่มีสูตรไหนที่คงกระพัน เข้าตลอดนะฮะ คลิปนี้นะฮะคำเตือนนะฮะคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางนะครับ ไปประกอบการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้ผู้ใดผู้หนึ่งนะฮะทำผิดกฎหมายนะฮะหรือเล่นการพนันนะครับ อ่าเดี๋ยว เรามาว่าสูตรนี้กันก่อนนะครับ แล้วก็ ส่วนในเรื่องของอ่า หวยซองนะครับหวยซองน่าจะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะครับถามกันมาเยอะมากหวยซองเดี๋ยวรอเปิดวันที่สามสิบเอ็ดเลยนะครับเพราะว่าผมก็รอเขาเหมือนกันก็ยังไม่ได้เลยนะครับ อ่าวันที่ หนึ่งเดือนสองนะฮะหกห้านะครับเก้าศูนย์หนึ่งนะฮะหวยออกสามศูนย์นะครับเดี๋ยวเช็คให้ดูเลยว่าหวยมันเข้ายังไงนะครับสำหรับคนที่ ไม่ได้ติดตามหรือว่าติดตามย้อนหลังนะครับ อ่างวดวันที่สิบเจ็ดเดือนสองนะครับหวยออกห้าเจ็ดนะครับ วันนี้เข้าสองตัวเลยนะครับ งวดที่อ่าหนึ่งเดือนสามหกห้านะครับหวยออกศูนย์เจ็ดนะครับ หวยยังเข้าอยู่นะฮะ งวดต่อไปวันที่สิบหกเดือนสามนะครับให้สามสี่ห้าหวยออกศูนย์สามนะครับ แล้วก็งวดวันที่หนึ่งเดือนสี่นะครับหวยออกหนึ่งศูนย์งวดนี้หลุดนะครับ อ่าแล้วก็เช่นเคยนะครับงวดนั้นได้เฮกันลั่น <laughs> งวดวันที่อ่าสิบหกเดือนสี่นะครับ ให้สี่ห้าหกหวยออกห้าแปด งวดวันที่สองเดือนห้านะครับ ให้แปดเก้าศูนย์หวยออกเก้าศูนย์เลยนะครับ แล้วก็งวดวันที่อ่าสิบหก สิบหกเดือนห้างวดที่แล้วนะฮะหวยหลุดนะครับของอาจารย์เขียวนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะ ถ้ามันหลุดไปแล้วนะครับก็อย่างที่ผมเคยบอกหลายๆคนว่าสูตรถ้ามันหลุดแล้วต้องตามนะฮะถ้าไม่ตามเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเรื่อง <laughs> เดี๋ยวจะมีหลายคนอกหักกันอีกนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าแนวทางนะครับ นำไปประกอบการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะอาจารย์เขียวให้สี่ห้าหกนะครับ ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับสี่ห้าหกชอบตัวไหนนะครับสูตรชนนะครับสูตรชนสามารถกลับไปดูได้ในคลิปก่อนๆนะครับว่า ลองเอาไปชนนะครับเดี๋ยววันที่หนึ่งผมจะเรียบเรียงให้อีกหนึ่งครั้งนะครับว่าตัวไหนชนสูตรไหนบ้างแล้วก็ ตัวไหน เด่นนะฮะตัวไหนน่าซื้อตัวไหนมาดีอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะย้ำอีกนิดนึงว่าหวยซองวันที่เปิดวันที่หนึ่งนะครับ น่าจะเป็นวันที่หนึ่งประมาณเจ็ดโมงคลิปน่าจะลงประมาณเจ็ดโมง สามสิบห้านะครับ เวลาปกติเลยนะครับ เพราะว่า ปกติแล้วมันจะได้วันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมแต่ว่าวันนี้มันจะได้วันที่หนึ่งนะครับ ถ้าชอบนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ สูตรนะครับ <laughs> เอาสูตรเลยไหมหรือจะเอางวดหน้า สูตรสูตรจากสูตรนะฮะ สูตรให้ใช้นะครับ จานเขียวไม่ไม่ได้กักนะ สามารถบอกสูตรได้เลยนะครับ สูตรนี้จริงๆแล้วผมเคยทำไป ในช่องของ Facebook Live นะ เพราะว่าสูตรนี้อยู่ใน Facebook Live ใช้หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับ หมายถึง รางวัลที่หนึ่งนะครับ ใช้ใช้หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง อ่า แล้วก็หมุนท้ายครั้งที่สองนะครับ ใช้หลักสิบนะครับ บวก หมุนท้าย หมุนท้าย ครั้งที่สอง หลักสิบ อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คสูตรกันนะครับ จริงๆแล้วก็ กะจะทำคลิปนี้ให้มันสั้นนะนะเดี๋ยวเรามาเช็คสูตรกันก่อนก็ได้ครับ อ่า เก้าบวกหนึ่งนะฮะเก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์นะฮะเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ตรงนะฮะ แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับ แล้วหนึ่งแต้มเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นห้าหกเจ็ดนะครับ เจ็ดบวก เจ็ดบวกเก้าได้สิบหกนะฮะห้าหกเจ็ดนะฮะตรงนะฮะ แล้วก็ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ สามสี่ห้าตรงนะครับ เจ็ดบวกแปด เจ็ดบวกแปด ได้ห้า สิบห้านะฮะสี่ห้าหก นะครับ ตรงนะฮะ อ่า แปดบวกเจ็ด สี่ห้าหกตรงนะครับ เก้าบวกศูนย์ นะฮะได้เก้าแปดเก้าศูนย์นะครับ สี่บวกสองได้หก สี่ห้าหกนะครับ เอ้ย สองบวกสองเป็นสี่นะครับ สามสี่ห้าวันนี้หลุดนะฮะตรงอยู่นะครับ แล้วก็ สองบวกสามเป็นห้าก็สี่ห้าหกนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ สูตรก็ลองเอาไปไล่เรียงกันแล้วกันนะครับ บวกกันได้เท่าไหร่แล้วก็บวกหนึ่งแต้มลดหนึ่งแต้มจากสูตรนะ บวกหนึ่งแต้มลดหนึ่งแต้มลืมบอกไป ลดหนึ่งแต้มนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ